Hello ทุกคน สวัสดีค่ะ เอิงนะคะ ก็พอดีเมื่อวานเอิงคุยกับลูกค้านะคะ ก็เลยได้ไอเดียมาทำคลิปวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นคลิปที่รีวิวขาเอิงนะคะ ที่ลดด้วยโปรแกรม bizfit นะคะ ก็ ต้องบอกว่าเอิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ ลดน้ำหนักมาหลายวิธีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย กินยาลดน้ำหนัก คุมอาหาร คุมแคล นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องอบตัวอินฟราเรดเนาะ เข้าฟิตเนส นวดสลายไขมัน นะคะ ก็ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ใครว่าวิธีไหนดีนะ เอิงลองมาทุกวิธีนะคะ จนได้มาเจอโปรแกรม bizfit นี่แหละ เอิงเข้าโปรแกรม bizfit 3 เดือนนะคะ น้ำหนักเนี่ยหายไปทั้งหมด 6 กิโลนะคะ ส่วนสัดส่วนที่หายไปก็จะมี เอว4นิ้ว สะโพก5นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นขา 4 นิ้วเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เอิงก็จะมารีวิวต้นขานะคะ ก็เอิงลดด้วย bizfit เนาะ อย่างที่บอกว่า 3 เดือนนะคะ เห็นผลตั้งแต่ 10 วันแรกค่ะ นี่ภาพ 10 วันแรกของเอิงนะคะ ก็ จากขาที่แบบเบียดเบียดนะคะ ก็เริ่มมีช่องว่างระหว่างขาแล้ว นะคะ แล้วก็ผ่านไป 20 วันนะคะ เซลลูไลท์ที่ขามันเริ่มจางลง แล้วก็ ช่องว่างระหว่างขาค่ะ มันเริ่มมากขึ้นอีกเห็นไหม แล้วก็พอผ่านไปได้ 2 เดือน ไม่มีเซลลูไลท์เลยนะคะ คือเซลลูไลท์หายหมดเลยนะ แล้วก็ขาเรียวมาก ส่วนภาพ 3 เดือนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะมันเรียวตั้งแต่ 2 เดือนแรกแล้วอ่ะ แล้วก็bizfit เนี่ยง่ายมากๆนะคะ เพราะว่า ปรับเรื่องการกินอย่างเดียวนะคะ ก็ถ้าใครอยากทำความรู้จักหรือว่าศึกษาโปรแกรมเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ กดติดตามช่องทางด้านล่างเอาไว้ได้นะคะ หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะสำหรับวันนี้เอิงก็รีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของเอิงเองนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวเอิงจะมารีวิวอีกเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ